จิ๊ดจิ๊ด
ขอผลหน่อ
ขอชิดหน่อย
โจรมาก
หนูหนูหนูแมวกลัวอะไร
น้ำ
น้ำอะไร
อย่าตี ไม่รู้ครับ
โอเค
แมวกลัวอะไร
กลัวเธอไม่รัก
ฮ่าฮ่าฮ่ารักนะ
ไปบอกแมวดิ เราเป็นหนู
หนูหนู
มาบื้อบีบ้าว
พระอะไรเงินเยอะ เฮ้ย อันนี้มันคุ้นๆ
พระบินทดอลลาร์ บินทบาทมัน อันนี้ไง เงินบาทมันน้อย ต้องเอาเงินดอลลาร์ ถึงกับงง เจอพระบินทดอลลาร์เข้าไป
พระแย้ม ฮ่าฮ่าฮ่า
วัดอะไร
วัดดวงกับบาคาร่าฮ่าฮ่า
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี
ครับ
แต่รักกับหนูตัวนี้ดีแน่นอน
ฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วอะไรครับ
ผมก็ซื้อไก่ตันครับ
แล้วอะไรต่อ โนโนโนแมวกลัวอะไร จริงเหรอ หนูกลัวแมวเป็นแมวกลัวหนู ออมเป็นใครครับ ออมเป็นคนประหยัด
พวกพี่เคยได้ที่เสกเจ้าไหมครับ
ก็เลยเป็นคนประหยัดอดออม เซก จีจีด หนูประหยัดได้ด้วย หนูประหยัดได้สิ ไม่เหมือนพวกมนุษย์โลภมาก
ที่เสกเจ้าทะเลอะครับ
โอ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 
ไม่เคยได้ใช่ไหมครับ
หมายถึงเสกเจ้า
ใช่ครับ
ต้องค่าหัว10 ล้านก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ไม่เคยนะ เคยแต่ล่า
พี่ต้องไปล่าค่าหัวครับ
ก็ไม่ค่อยได้ล่านะ ไม่ค่อยเจอคนเวลเท่ากัน
หรือพี่ไปจัดการไหนก็ได้ จัดการบอสอะครับ
จัดการแมวได้เปล่า
พึครับ
ได้ละมั้ง ว่าไงเจ๊เจ๊
บ้านผมมีหนูแล้วครับ
แล้วมีแมวยัง
มีแล้วครับ
แมวกลัวอะไร
ปกติผมมีแมว8ตัว
แล้วมีหมากี่ตัว เยอะมาก
ตัวเดียวครับ
หมากลัวอะไร
งูมังครับ
งูมีขาไหม มีคนจะจัดการนาย นายยอมเหรอ
งง
หนูหนูหนูแมวกลัวอะไร
ไม่รู้
แมวกลัวหนู อย่าลืมซะล่ะ
เค
หนูชอบกินอะไร
ชาบู เดี๋ยวหมายถึงหนู ไม่ใช่เธอหนู หมายถึงหนูที่เป็นสัตว์
ตื้อตื้อดาวไม่พิมพ์ด้วย ไม่ใช่ หนูแบบเราเนี่ย ชอบกินอะไร ที่มันเหลืองๆอ่ะ
ชีส
ถูกต้อง เดี๋ยวให้รางวัล รอนี่
จะรั่วเลยหนูชอบกินชาบู
เป็นหนูแล้วจะได้ผลเท่
เอ๊บ บอม มาละฮาฟ เอ๊บ งำ รอยไหม ร้อน <laughs> ร้อนเฉย
หนูหนูหนู แมวชอบอะไร
ไม่ หนู
หนูชอบอะไร
หนูไง
หนูชอบกินอะไร
กินแมวฮ่า
ฆ่าเขาทำไม มนุษย์ไม่รักกันเหรอ
เขามาทำผมก่อน อ้าว เวลเท่าไหร่
500 180
เหมือนกับเรา577
จี๊ดจี๊ด
เฮ้ยเวล6มารอตรงนี้
พิมพ์ขอผลสิ
<laughs> เราขยี้ขยี้ ขอบคุณหน่อย อ้าวไม่พิมพ์ขอผล พิมพ์ขอบคุณหน่อย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่ขอบคุณหน่อยมันได้ยินบ่อยนะ แสดงว่าเล่นอะไรนะเล่นในโทรศัพท์แล้วมันขอผลเป็นขอบคุณ ส่งผลให้หน่อย
นั่นแหละนั่นแหละขอผลเยอะๆ แมปนี้มีไว้เพื่อขอผล
ขยี้ขยี้
ขอชีสหน่อย
ไม่มี
จบเลย ผลชีส
นายก็มีแล้วไง ชีส
อยากได้อีก เราเป็นหนูโลภมาก เหมือนพวกมนุษย์ไง ชอบขอผล
แต่เราไม่
โอเค
เราซูมเอง
ว่างนแน่ รสทาวา
ตอยอ
จิตจิต วัส ขอผลกันหนอ
ตอนนี้เราแบบว่าเป็นหนูกวนประสาท
ว่าวัสบาย255 255ขอผลสิขอผลเลย พิมพ์ขอผลที
และ871อ้วกอ้วกถึงกับอ้วก เจอหนูพิมพ์ดักไง สมมติว่าเราพิมพ์ดักว่า ขอผลสิเขาจะไม่อยากขอ
จิตจิต
เราต้องช่วยไหม เราเชื่อมั่นในเพื่อน ดูเหมือนเพื่อนเราจะ ตาย เดี๋ยวเราช่วยเอง เฮ้ย เฮ้ยอ้าว มันเล่นเรานี่หว่า โอเค มันมาอีกแน่เพื่อน เพื่อนเดี๋ยวเรารีเลือดก่อน ปึ๊บมันหิวเรามันหิวเรา นี่แน่ เพื่อนกันไว้หน่อย <laughs> มันไม่ค่อยสนเพื่อนเราเลย ปึ๊บอันเตะตุ่ม ปึ๊บ แย่เราได้บ้าง เฮ้ยมันหิวหนูอะเพื่อนเรายืนตรงนั้นไม่สน เฮ้ยหนูโมโหแล้วนะ เพื่อนบล็อกไว้หน่อย <laughs> อันนี้ก็หิวแต่เราแล้วเราใส่แต่หมัดไง นี่ไงล่ะ ปุ๊บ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  ใส่หมัดก็เฟียวได้ นี่ไงล่ะ เฮ้ยเพื่อนเรามาเพิ่ม พวกเราเยอะ สงสัยจะหิวหนู คนมีตั้งเยอะมาไล่แต่หนู เขาอยากกินหนูย่างหรือเปล่า <laughs> ไม่ครับ นี่ไงล่ะ เฮ้ยเหมือนมันจะเปลี่ยนเป้าหมายละ เฮ้ยจุ๊บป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 ุ๊บ ทั้ง3คนนะทำไมเปิด PVP อยู่ได้ แกน่ะยอมได้แล้ว หยุดอาละวาดซะ
ลุมวะ
หนึ่งหนึ่งกับกูมา
ตืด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 
เดี๋ยวผมขอดูกับมัน
เก่งแต่ลุมหนึ่งหนึ่งกลัว
งั้นผมขอหนึ่งหนึ่งกับมัน หนึ่งหนึ่งกับคนนั้นไง โอเค
บอกไปงั้นแหละว่าจะหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เอาก็ไปเกาะกลางดิ
เดี๋ยวก็มาลุม3-1อีก
ก็ไปเกาะกลางดิ เรารออยู่นี่ได้ ไปเลย <laughs> กลัวแต่โดนลุม มา เปิดดอฮะ <laughs> เปิดอะไร
มันไม่กวางอ่ะ
งั้นไปเกาะพีพี ตอนโดนไล่หนูไม่กลัวน้ำเหรอ ไม่กลัวหนูว่ายน้ำเป็น สองคนนั้นยังไม่ได้สู้กันสักทีครับ หนูพันอะไรอ่ะ หนูท่อ มองไม่เห็นละต้องใช้ผ้าคลุม เอ๊บนี่ครับ ดูระยะไกล ไกล <laughs> เพื่อนเราน่าจะชนะไปละ ทำไมตัวใหญ่จัง กินอะไรเข้าไป กินแมว ฮะ อ๋อเปล่าเปล่ากินชีส อ๋อ กินแมวเราก็รีบหันไปดูแมวเลย หนูหนูหนูแมวกลัวอะไร น้ำใช่ไหม แมวกลัวหนู ทำไม เพราะหนูกินแมว ฮะ หนูกินแมว แมวชอบอะไร ชอบเหรอ นึกแป๊บ
เอา3-1แล้วนะ
อ้าวสรุป <laughs> เดี๋ยว เพื่อนเราชนะแค่หนึ่งนะไม่ดิ เพื่อนเราพิมพ์ไก่ไป2รอบ ต้องชนะ2ไม่ใช่เหรอวะ น่าจะพวกของเล่นแมว ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเลี้ยงแมว อ้าว ถามทีนึกว่าเลี้ยงแมว เลี้ยงแมวแต่มันก็มาไล่หนูสิ แล้วหนูจะอยู่ยังไง อ๋อ ตัวเราเป็นหนูเลยไม่ค่อยถูกกับแมวใช่ไหม ใช่ ถ้าเลี้ยงไม่ได้เหรอ หมา หมาก็อร่อย เฮ้ย ก็น่ารักดี กูไม่มีดาบ ถ้ากูมีดาบกูเด้งกูฆ่ามึงได้เลย เอาเฮ้ย สรุปทีมเราแพ้นี่หว่า <laughs> ถ้าพิมพ์ทรงนี้ ถ้าปลา ปลาก็อร่อย มีโอเมก้า เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ขนาดยังไม่ได้แปลงร่างเผ่าวีซีนะเนี่ย
เอาเอ้ย ทีมเราแพ้ครับ อันนี้เลี้ยงหรือกิน ทั้งเลี้ยงทั้งกิน
เอาอีกไหมล่ะ เก่งแต่ลุม
พอเหมือนทีมเราจะแพ้ ไม่แพ้หรอกมั้ง <laughs> เธออ่านแชทดิ โอ้ดูค่าเดี๋ยวดูค่าหัวทีมเราดิ เอาออกเซิร์ฟไปแล้ว
เอาตายอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่แค่ตายแต่ออกเซิร์ฟเลย
เอาออกเลยอะดิ
ต่อไปตาเธอไปสู้ ทีมเราออกแล้ว สู้แล้ว งั้นคงถึงตาเรา ตุ้ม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  ฮึบ จก เฮ้ย พุทนี่
เย่ ไม่เก่งแต่ลุมแล้ว
รอคูลดาว
อ้าว
<laughs> ออกเลยดิ หาย
เอาออกเลยดิ หยอกหยอก
โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับหนูด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
หนูโหดเปล่า